เรื่องของเบนซ์บุญญาฉันก็ลุ้น
อุ้ยท้อง
แกตอนนี้ท้องกับใครก่อน
อุ้ยตายแล้ว
นี่ทุกคนเข้าใจทุกคนงงแล้วนะก็ท้องกับผัวเขาสิท้องกับผัวเขาสิเขาไปขอกันที่ฝรั่งเศสไม่ใช่
เบนซ์ปุญญาพร เดี๋ยวคุณหมายถึงเบนซ์ปุญญาพร
เบนซ์ปุญ
เบนซ์ปุญญาพรเขาท้องที่ไหนยังไม่ท้อง
ใช่เขาท้องแล้ว
ท้องได้ไง
อีตลับไง
อ๋อ ปะโต แกล้งโง่เหมือนจริงๆถ้าพูดตลับก็รู้แล้ว
เออแกงง้อเหมือนจริงๆ <laughs> เออ
อ้าวนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าเบนซ์ปุญญาพรเรียกอย่างนี้เดี๋ยวงงว่าเฮ้ยทำไมท้อง
เอออีตลับ
อีตลับในละครเลือดกากี
เออ
นะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสนุกสนานมากแล้วก็เรื่องของการท้องที่คุณบอกเนี่ยไม่รู้ท้องกับใคร
เออ ใช่ เออไม่รู้ว่าใครคือผัวระหว่างมนัสกับท่านขุนเขามาแย่งกันไงเขาจะเริ่มมาแย่งกันแล้วนี่เมียโก
นี่เมียกู
เออนี่ลูกโกอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่ นะฮะแต่คนที่น่าสงสารโถพ่อคุณพ่อเขตฐานทัพ
เออพี่มาโนด
พี่มาโนดนะฮะ
เออ protect ผู้หญิงก็ไม่ได้นะ protect เบน protect อิตลับถือว่าผิดในที่นี้คืออะไรไปอีนี่มีพิรุษนะมาโนดเองมีพิรุษนะเองมีพิรุษแบบไป protect อิตลับได้ยังไงทำยังแบบห่วงออกหน้าออกตาอย่างงี้แกเป็นผัวอีกคนนึงหรือเปล่าเข้าใจปะ
อุ้ย เนี่ยเป็นห่วงก็ไม่ได้
เออ เออเป็นห่วงก็ไม่ได้
ถูกใส่ร้ายว่าเนี่ยเป็นผัวอีกคนหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็คุณเขตฐานทัพเนี่ยนะฮะพี่ชายของผมคนนี้เขาเนี่ยเป็นคนละมุนมากนะในชีวิตจริงนะ
ถูกถูก ถูก ถูก โอ้เนาะวันนั้นที่มา 8.8 อะฉันก็เรียกพี่เกดค่ะพี่เกดค่ะเป็นกะหรี่อยู่เป็นกะหรี่
โอ้ย
<laughs> เป็นผู้หญิงแรดอยู่คนเดียวพี่เกดค่ะพี่เกดพี่เกดอะครับน่ารักเหมือนมาโนดเลยโห
สุภาพ นะฮะพี่เขตต้องบอกตัวจริงก็เป็นคนละมุนอบอุ่นมากในจอนอกจอละมุนเหมือนกัน
เออ อืม เออ
เป็นแบบนี้แต่ว่าต้องบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะมาเล่นเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ก็ค่อนข้างจะหินอยู่เหมือนกันนะ
เห็นก็คือแบบการรับบทคนดีอะสำหรับพี่เขตไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะพี่เขตเล่าให้ฉันฟังว่าแบบการเป็นคนดีอ่ะมันจะต้องแบบเราต้องเป็นคนดีจากใจจริงจะมาเล่นเป็นหน้าอีจ๊อบไปเล่นคนดีมันก็ไม่ได้
นะฮะ อืม
ไป <laughs> เข้าใจปะ
เอา นี่ด่าหน้ากูเร็วหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจไหมเอาไปฟังพี่เขตไหมว่ามันยากยังไงกับอีแค่บทคนดีเออไป
ไปฟัง โอเค เชิญครับคุณเขตครับ
จากประสบการณ์ในการทำงานของผม มา 30 ปี <laughs> ผมบอกเลยว่าการเล่นเป็นคนดีอ่ะยากนะ เพราะคนดีอ่ะจะจมอย่างที่คำถามถามมาเลยครับ คนดีจะจม แต่ว่าคนดีต้องมีจังหวะการเล่นและต้องขยันเล่น คือต้องเก็บทุกรายละเอียด ที่สำคัญคือคุณต้องรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีจริงๆ คุณต้องคิดแบบตัวละครอย่างนั้นจริง ๆ มันมีหลักเหตุผลบางครั้งถ้าสมมติว่าเป็นนายเขตตัดสินใจ กับตัวละครตัวนี้ แต่เขตรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันงี่เง่าจังเลย มันไม่สมเหตุสมผลจังเลย แต่เราไม่ได้ตัดสินใจในนามในเขตไง เรากำลังตัดสินใจในนามของมาโนด ซึ่งมาโนดเขามี บริบทและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาอะ ซึ่งไม่ใช่เขตฐานทัพ มาโนดคือมาโนดเขาเติบโตมาอีกแบบหนึ่งเขาถูกสอนมาอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาจึงมีวิธีคิดในอีกแบบหนึ่งซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ตัวละคร ได้ลึกพอ เราจะรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เขามีเป้าหมาย และเมื่อเราสามารถจับเป้าหมายของตัวละครตัวนั้นได้ ผมมั่นใจว่าตัวละครตัวนั้นจะไม่จมครับ
เป็นไงล่ะ
เป็นคนดียังไงให้ไม่จม
ใช่เพราะการเป็นคนดีแต่ละ EP นะอย่างพระรองเห็นปะ
อืม อืม
ถ้าสมมติแบบซีรีส์เกาหลีถ้าพระรองก็คือแบบอ่ะมึงได้เป็นพระรองถ้ามึงไม่ได้เป็นพระเอกแล้วนะเพราะมึงเล่นเป็นคนดีเกินเห็นปะอย่างพี่เขตก็เหมือนแต่เรื่องเนี้ยพี่เขตไม่จม
อืม เออ ครับ
ไม่จมเลยเด่น
ก็คือไม่หายไปก็คือเด่นน่ะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือความยากของละครเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เขตต์
ถูกถูก ถูก อืม
ฐานทัพอย่างเดียวนะนักแสดงเรื่องนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนนะมากฝีมือเอ๊ะอิสริยา
อืม เออ
เบนซ์ปุณยาพรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมีรุ่นลูกอีก
เออ ถูกถูก
นะครับติดตามกันนะตอนนี้เข้มข้นมากเลือดกากีนะครับ
อืม
จันทร์ถึงพฤหัสนะฮะ6 โมงเย็นแล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งคือ 4 ทุ่ม
อืม
15นะครับชมกันได้เลยสำหรับเลือดกากีใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้ทาง
อืม
True ID ด้วยนะครับ
จ้าจ้าอ่ะเออ
สนุกมากเรื่องนี้อ่ะปรบมือให้เลือดกากีหน่อย
อ่ะ